จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อร่างกายของเราได้รับน้ำตาลเกินค่ะ คลิปนี้มีคำตอบ แน่นอนเลยค่ะ เวลาที่เราได้รับน้ำตาลเกิน ซึ่งน้ำตาลส่วนใหญ่ก็อยู่ในไหนล่ะคะ น้ำอัดลม ชานมไข่มุก ขนมและเครื่องดื่มรสหวานต่างๆ โอ้โห น้ำตาลเหล่านี้จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว และเกิดผลดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ทำให้เกิดไขมันสะสม แล้วเกิดไขมันสะสมมันเกิดผลอะไรกับร่างกาย มาฟังพี่ปลาเลยนะคะ แน่นอนค่ะ การเกิดไขมันสะสมปกติแล้ว น้ำตาลส่วนเกินจะถูกเก็บสะสมไว้ที่ตับในรูปแบบของไกลโคเจน แต่หากน้ำตาลมีปริมาณมากเกินไป ตับก็จะส่งกรดไขมันไปตามกระแสเลือด ไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะที่หน้าท้อง ก้น สะโพก และต้นขา ซึ่งก็จะส่งผลทำให้เราดูอ้วนแบบอ้วนฉุเลยค่ะ สอง ฟันและกระดูกไม่แข็งแรง น้ำตาลที่เข้าไปสะสมอยู่ในช่องปาก โอ้โห มันจะเป็นอาหารสำหรับแบคทีเรีย ซึ่งเมื่อแบคทีเรียเหล่านี้เติบโต มันก็จะทำให้ฟันเราผุ นอกจากนี้น้ำตาลยังอาจทำให้การสร้างคอลลาเจนผิดปกติ ส่งผลให้กระดูกไม่แข็งแรง เสี่ยงโรคกระดูกพรุนอีกด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ ข้อสาม ง่วงนอนเฉื่อยชาไม่สดชื่นเลยค่ะ อ้าว มาฟังกันเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่อยากจะบอกเลยว่า หลายคนคิดว่าการบริโภคน้ำตาลมากๆจะช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่นและอารมณ์ดีขึ้นมาได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ มันจะส่งผลแค่เวลาสั้นๆเท่านั้น เมื่อฤทธิ์น้ำตาลหมด มันก็จะส่งผลทำให้เราง่วงนอนอย่างฉับพลัน สมองเฉื่อยชาไม่สดชื่นและอาจเครียดหนักขึ้นอีก สี่ ความดันโลหิตสูงจริงหรือพี่ปลาจริงค่ะ เมื่อร่างกายเราได้รับน้ำตาลเกินความต้องการ มันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นกรดไขมันส่งออกไปตามกระแสเลือด และสะสมตามอวัยวะภายในสำคัญต่างๆ เช่นหัวใจ ตับ ไต ซึ่งอาจส่งผลทำให้อวัยวะเหล่านี้ทำงานผิดปกติ และเกิดภาวะไขมันอุดตันเส้นเลือด ซึ่งอาจทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงในที่สุด ห้า เสี่ยงโรคหัวใจ เบาหวาน แล้วก็มะเร็ง น่ากลัวเลยนะคะ โรคมะเร็ง อ่า อันนี้ต่อเนื่องจากข้อที่แล้วค่ะ เมื่อความดันโลหิตสูง เราก็จะมีความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเพิ่มมากขึ้น การกินหวานมากๆทำให้ร่างกายต้องผลิตอินซูลิน เพื่อช่วยในการที่จะทำให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โอ้ย เสี่ยงค่ะ เสี่ยงเป็นภาวะดื้ออินซูลินและเสี่ยงโรคเบาหวาน รวมถึงอาจกระตุ้นให้เกิดเซลล์มะเร็งในทั่วร่างกายได้ หก แก่ก่อนวัย โอ้ย บอกเลยนะคะ ริ้วรอยเหี่ยวย่นเร็วขึ้น น้ำตาลสามารถทำลายโครงสร้างของผิวอย่างคอลลาเจน แล้วก็เกิดสารเร่งแก่ค่ะ โอ้ย คงไม่มีใครอยากที่จะแก่เร็วก่อนวัยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เช็คตัวเองด่วนเลยค่ะ เรากินน้ำตาลเกินวันละหกช้อนชาหรือไม่ เพราะว่าอะไรคะ โอกาสที่เกิดเราจะเกิดภาวะดื้ออินซูลินค่ะ ติดตามพี่ปลานะคะ เราจะได้มาหาหนทางแก้ไขกันค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ